สวัสดีจ้า สวัสดีอันพี่น้องป้องปายเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่พาไปซื้อของนะจ้ามื้อนี้ก็ได้หลายแนวอยู่จ้า ก็ได้หวี <laughs> แล้วก็น้ำยาล้างเล็บ แล้วก็หวีอันนี้อีกนะจ้านี่นี่นี่ อันนี้สิเป็นพวกเสื้อผ้าเด้อจ้านี่ พวกเสื้อผ้าที่ไปซื้อเนาะจ้าเนาะนี่ไซส์เล็กเลยล่ะค่ะนี่ นี่พ่อใหญ่ซื้อให้จ้าว่าฉันอยากให้เธอนั่นไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ว่าซั่นเสื้อผ้าอันที่เธอใส่มันฉันว่ามันเก่าพ่อใหญ่ก็เลยรื้อออกรื้อออกเบิดเอาโลดพี่น้องเอ้ยบ่ให้ใส่บัดนี้ซื้อให้ใหม่เบิดเลยเบิ่งแหน่พู้นน่ะเบิดบ่น้อยมื้อนี้จักว่าเอาอิหยังแหน่ลาวให้บัดนี้ให้ไปลองแต่ว่าจะว่าจักเที่ยพี่น้อง อืม นี่ล่ะ แล้วก็อันนี้เสื้อผ้าอันนี้ไซส์ M เด้อจ้ะนี่ไซส์ M อืม นี่ แล้วก็ แล้วก็เสื้ออันนี้อีกนะคะ แต่บ่รู้ว่าสิใส่ได้พอดีบ่พี่น้อง เออ นี่ล่ะจ้ะเสื้อผ้า แต่ว่าเนื้อผ้าบ้านเขาดีดีเดะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะได้หนึ่งสองแล้วก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้เก้าอย่างเนาะคันสิเอาหลายกว่านี้ก็ก็สิคร้านหอบเนาะเหลือโตนพ่อใหญ่จะว่าอิหยังแหน่บ่แม่นมีแต่เสื้อผ้าจ้าไปซื้ออั่นของมาอั่นใส่อั่นสวนนำจ้ะเกี่ยวกับสวนนำเนาะพี่น้องเนาะอันไปเบิ่งแดดนำเด้อจ้าพี่น้อง อันแดดรู้สึกว่าแดดอันออก แดดนี่บรรยากาศงาม เออมื้อนี้มีแดดบ่ค่อยหนาวเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเออไปซื้อพวกอันปุ๋ยอิหยังนี่ล่ะมาอั่นโรยต้นหอมให้มันงามจั่งซี้นะจ้านี่ นี่ นี่ล่ะจ้านี่ อันนี้ก็เป็นบักเขือเทศเนาะจ้าเนาะ เอาปุ๋ยใส่ว่างหั้นนี่ล่ะจ้าพ่อใหญ่ซื้อมาก็เลยเอาปุ๋ยใส่ทั้งสองอย่างเลย เออ นี่ล่ะผักสะระแหน่ก็กำลังงามพ่อใหญ่ใส่ปุ๋ยมื้อวานนี่ล่ะจ้าแต่ว่าซุมนี้ใส่ใส่มื้อนี้นี่เออ เออ แดด อืม อ้าวสำหรับคลิปนี้อั่นก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลก์ทุกแชร์เด้อจ้าเด้อมื้อนี้สวีเดนแดดออก บรรยากาศงามบักคักเลย เออขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า